ท่านพระครูสถิตปริยกิจหลวงพ่อเสนอ ท่านเป็นชาวอำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช บวชและศึกษาพุทธาคม กับพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ จากนั้นก็ศึกษากับหลวงพ่อสงฆ์วัดศาลาลอย และในเวลาต่อมา หลวงพ่อเสนอได้เรียนกับหลวงปู่โต๊ะ ที่วัดประดู่ฉิมพลี เป็นเวลาสิบสองปี หลวงปู่โต๊ะละสังขาร บรรดาศรัทธาญาติโยม จึงได้นิมนต์ให้ท่านมาพัฒนาวัดร้างทุ่ง แม้นเขียน หรือวัดบ้านทุ่งเสรี หัวหมากรามคำแหง ซอย ยี่สิบสี่ กรุงเทพ ใช้เวลาไม่นานนัก จากวัดที่รกร้าง จนเป็นวัดที่เจริญรุ่งเรืองที่เห็นในปัจจุบันนี้ สมเด็จตรัสรู้ มวลสารศักดิ์สิทธิ์ประกอบด้วย มวลสารพระพุทธคุณร้อยแปด และมวลสารดินศักดิ์สิทธิ์ ในประเทศอินเดียและทั่วประเทศไทย ปลุกเสกครั้งแรก พระเกจิอาจารย์ เก้าสิบเก้า รูป ปลุกเสกครั้งที่สองที่ประเทศอินเดีย จากพระสงฆ์หลายชาติ ครั้งที่สาม ปลุกเสกที่วัดบ้านทุ่งเสรี หลวงพ่อสถิตปริยกิจหรือหลวงพ่อเสนอ เป็นพระรุ่นแรกของท่าน ได้จัดสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยมีพระเกจิอาจารย์ร่วมปลุกเสก ครั้งที่สาม ปลุกเสกที่วัดบ้านทุ่งเสรี หลวงพ่อสถิตปริยกิจหรือหลวงพ่อเสนอ ได้จัดสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยมีพระเกจิอาจารย์ร่วมปลุกเสก เช่นหลวงพ่อสงฆ์วัดศาลาลอยชุมพร หลวงปู่โต๊ะที่วัดประดู่ฉิมพลี ซึ่งมีประสบการณ์มาก ผู้มีไว้บูชา มักจะเกิดโชคดี เกิดโชคลาภ เรียกทรัพย์ เจริญรุ่งเรือง เป็นที่นิยมของผู้ศรัทธาทั่วไป ผู้สนใจร่วมทำบุญ ติดต่อได้ที่วัดบ้านทุ่งเสรี ติดต่อพระครูสถิตปริยกิจหรือหลวงพ่อเสนอได้ทุกวัน สมเด็จตรัสรู้ มวลสารศักดิ์สิทธิ์ประกอบด้วย มวลสารพระพุทธคุณร้อยแปด และมวลสารดินศักดิ์สิทธิ์ ในประเทศอินเดียและทั่วประเทศไทย ปลุกเสกครั้งแรก พระเกจิอาจารย์ เก้าสิบเก้า รูป